ขึ้นมาหายายอีกแล้วมาหยอกยาย
น้องป๊อปน้องป๊อปอายหยอกคุณยายก็
อ่า
ป๊อปอายเนี่ยอยู่กับคุณยายมานานแล้วนะ เขาตั้งแต่ตัวเท่าอ่า นิ้วก้อยอ่ะนะคะ ปลายนิ้วก้อยแล้วก็ รู้สึกว่าถ้าเขาอยู่ข้างนอกเขาจะกลัว กลัวจะโดนงูงับไปกินหรือเปล่าไม่รู้ก็เข้ามาอยู่ในบ้าน
ยายเสียไปต้มได้ป๊อปอายเอ้ย
ป๊อปอายป๊อปอายหยอกยายดูดิ
ยาย
อ่ะขึ้นไป ขึ้นไปอ่ะจะอยู่ตรงไหน
บ่ไปใส่ อยู่แต่กับยายนี่ล่ะ
อยู่อยู่อยู่กับยายมานานแล้วเนี่ยอ่ะชอบตรงนี้ใช่ไหม
อยู่แต่กับยาย
เกาะเลยกลางคืนเขาก็กินแมลงค่ะ กินแมลงที่มาตอมไฟ คุ้นคนมากค่ะ
บ่ไปใส่เลย
เชื่องเชื่องคุ้นเคย
มาหยอกยายอยู่นี่ล่ะ
อ๋อหยอกยาย ป๊อปอายดูดิ
เป็นอีหยังจัง
ป๊อปอายตัวน้อย จริงๆตัวเล็กค่ะ
ยายกะแปลกแปลกสิงสาราสัตว์คือมามักแท้ว่าแต่หมูหมาเป็ดไก่เป็น
ไม่โตมาก ป๊อปอายป๊อปอายเดิน
บ่ไปใส่
ป๊อปอายเดิน
นะไปลงลูกลงยายจะไปธุระ
ก็
ลงก่อน
เขาก็จะ ติดกระเป๋าไปด้วยเลยค่ะ
ไปอยู่กับในกระเป๋าคุณยายนี่อยากไปกับคุณยายนี่
ติดกระเป๋าไปด้วยค่ะ
ถ้าเกิดไปแล้วคุณยายไปทิ้งไว้ที่อื่นนี่ฮะ
ป๊อปอายไม่กินเยอะ ป๊อปอายกินนิดเดียว เอาเอาเอา <laughs> ลื่นแล้วลื่นแล้วถลายแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะลงได้แล้
เอาถลายแล้วค่ะ
วลงได้แล้ว
ป๊อปอายอุ้ยหล่นเลย